สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่หน่วยนะคะ ในงวดของวันที่ สิบเก้า เดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้น้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชม ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่อง คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันนะคะพี่ๆสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ท่านใดที่ เข้ามารับชมนะคะ น้องแอดก็ยินดีด้วยนะคะ สายรูดวิ่ง เมื่อวานนี้นะคะ แนวทางรอบแรกนะคะ สองหกหนึ่ง กับ เจ็ดเจ็ด นะคะพี่ๆรอบแรกนี้มาแค่ เด่นเจ็ดนะคะ ท่านใดนำเจ็ดไปรูดวิ่งนะคะ เข้า เบิ้ลนะคะ เจ็ดเจ็ดเนาะ เข้าตารางนะคะ เจ็ดเจ็ด ส่วนบนนี้หลุดนะคะ ขออภัยนะคะพี่ พิเศษนะคะ ศูนย์ สี่ ห้า กับ แปด สอง มาแล้วนะคะ สายรูดวิ่ง เด่นแปด วิ่งรูดแปดนะคะ เข้าไปที่ แปด สอง เลขล่างนะคะ มาในตัวเน้นนะคะ เน้นให้ แปด สอง มาตรงๆเลยนะคะพี่ๆในตารางของเราก็เข้านะคะ เข้าแปดกับสอง วิ่งรูดที่แปดนะคะ ก็ แสดงความยินดีด้วยนะคะ มา แปด สอง มาในตัวเน้น ส่วนบนนี่หลุดไปนะคะ เข้าตารางนะคะ สี่ ห้า มาในตาราง ท่านใดชอบจับวินในตารางนะคะ ก็เข้าไป ส่วนปกตินะคะ สาม สอง สอง โอ้โห ดู สอง มาแบบ โอ้โห มาเบิ้ล ตัวเดียวกันนะคะ พี่ๆสองมาบนล่างเลยนะคะ แล้วก็ออกเบิ้ลด้วยนะคะ พี่ๆในตารางของเรามีสองนะคะ แต่สายรูดวิ่งหลุดนะคะ พี่ๆ วี ไอ พี สาม สาม สี่ สาม สาม สี่ นะคะ สี่ ห้า สี่ มาบนล่างเลยเนาะรอบนี้ ของน้องแอดเข้าแค่ตาราง สี่ กับ ห้า นะคะ พี่ๆบนนี่หลุด สรุปแล้วเมื่อวานวิ่งรูดที่แปดเข้าแปด สองมาในตัวเน้นนะคะพี่ๆเดี๋ยวมาชมของวันที่สิบเก้านะคะ ก่อนไปรับชมนะก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ แนวทางตัวเลขทุกตัว ได้มาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆ ทุกชนิดรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้ของเราเด่นไปที่ สาม สามกับสี่นะคะส่วนท่านใดชอบวิ่งรูด น้องแอดให้วิ่งรูดที่สี่นะคะวันนี้ ไม่ชอบสี่เอาสามไปพิจารณาได้นะคะ ตารางของเราก็จะมี สี่ ศูนย์ สาม สอง แปด แล้วก็เจ็ด เด่นที่ สี่ กับ สาม ในตารางนะคะ ส่วนตัวเน้นในสูตรนี้นะคะ เน้นไปที่ สี่ สาม สี่ สอง แล้วก็ สี่ เจ็ด สี่ ห้า นะคะพี่ๆ แล้วก็ สี่ ศูนย์ ตัวเน้นของเรานะคะ ท่านใดชอบอย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะพี่ๆ ส่วนท่านใดไม่ชอบ สูตรนี้ก็ลองจับคู่จับวินในตารางได้นะคะสำหรับวันนี้ขอให้ปังๆรวยๆนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ